สวัสดีครับ
เก็บโคนละ
เกษตรทฤษฎีใหม่มาถ่ายทุเรียนดินทรายครับ ทุเรียนดินทรายปลูกเลย 4-5 เดือน สูงประมาณเมตรกว่าแล้วมั้งครับ นี่ทุเรียนดินทรายครับ ทรายแบบ พื้นบ้านนี่แหละครับ
สามคนเดชเดิน
ทรายอำเภอเดชครับ พิกัดก็อยู่บ้าน ให้ตาก บ้านโน่นไร่ อำเภอเดชครับ นี่ครับทุเรียนดินทรายครับเดี๋ยวมาถามเจ้าของแปลงเพิ่น นะครับ ปลูกดูแลจังไดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย
ถามกันเอง
ใส่ปลูกนี่ จักเดือนแล้วครับนี่
ปลูกข้าวกระได5 เดือนค่ะ แต่ว่าเป็นเบี้ยใหญ่ค่ะ มาจากต้นใหญ่200กว่าบาท
ครับนี่ทุเรียน5 เดือนดินทรายครับ
บอกไปบอกกันแปลมา
การดูแลนี่ดูแลยังไงเนี่ยครับ
อัน
ให้น้ำนี่
ให้น้ำให้2 มื้อหดเทื่อหนึ่งค่ะ
สองมือหดเทื่อหนึ่งเนาะ
จ้ะ กระปลูกธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะคือจังกับในคลิปที่เขาเจ้าเว้ากันนะปลูกขุดพอดีพอดีแต่ก้น
ปลูกธรรมดากัน นะ นี่ครับ
หลุมก้นเบ้าเพิ่นนั่นล่ะ
ดิน นี่ครับดินทรายนะครับ
แต่ว่าดินทรายน่ะมันทรายแห้งอีหลี
ทรายดีครับนี่
ทรายล้วนๆเลย
ก็ถือว่างามนะครับ5 เดือนนี่ ส่วนมากคนสิว่าดินทรายมันปลูกบ่ค่อยได้ อาหารเสริมทางใบนี่ฉีดจักมื้อเทื่อหนึ่งครับ
สีดอันอาทิตย์ละเทื่อค่ะ
อาทิตย์ละเทื่อเนาะ ใส่กอแก้ว
ค่ะอยู่นี่สิใส่แต่กอแก้วค่ะ ส่วนทางดินนี่สิบ่มีหยังค่ะมีแต่ปุ๋ยชีวภาพเป็นพวกสูตร
ปุ๋ย
ปรับปรุงดิน
สารปรับปรุงดินเฮ็ดให้ดินร่วนซุย
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นดินทรายมันสิเน้นพวกชีวภาพไว้ก่อน
แม่นเป็นตัวปรับปรุงดิน
มันบ่ทันมีแบบว่าสารอาหารอิหยังแล้วก็เป็นดินที่ยกโคกสูง
ยกโคกสูงแม่นของเพิ่น
แล้วก็บ่ทันสนิทนำมันก็เลยสิไปช้าแหน่นะคะเรื่องระบบราก
เพิ่นยกโคกสูง
ไปช้าแรงอยู่
ก็ถือว่างามอยู่นี่ครับดินทรายนี่ส่วนมากมัน ก็บ่งามปานนี้นะนี่มันถือว่างามอยู่5 เดือนนี่ ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งของเพิ่นนะครับนี่ ครับเพิ่นก็สิปลูกกล้วยสับกลางซอย ช่วงหน้าแล้ง
ซอยเรื่องห่มแต่ว่ามันปลูกพร้อมกันเนาะมันบ่ทันติล่ะกกล้วย
เดือน ครับ บ่เป็นหยังนะมันก็ขึ้นแล้ว
ก็ตามจริงแล้วคันบ่ควรปลูกกล้วยไว้ก่อนซะจักปีหนึ่ง
ป ลูกกล้วยไปก่อนปีหนึ่งแล้วก็มาเอาทุเรียนลง
ค่ะจังมาเอาทุเรียนลงมันจังสิเหมาะสม
คือสวนกล้วยขมส้มวิว <laughs> ปลูกทุเรียนปลูกกล้วยปีหนึ่งยังมาปลูกทุเรียน
อันนี้ปลูกพร้อมกัน มันก็กล้วยใหญ่บ่ทัน
นี่ทุเรียน5 เดือนครับ ปีหน้านี่ว่ามันจับยืดเอา คือว่างามอยู่ครับนี่ดินทรายนี่ครับนี่เพิ่นยกโคกเลยครับ นี่ยกโคกทางกลางนี่เป็นร่อง
ใส่กระจกนี่แล้วค่ะยกเลย
ใส่กระจกถ้า ผู้ใดอยากปลูกรุ่นใหม่นี่ บ่ให้แนะนำยกโคกครับให้ไถสองข้างกบกันเลยนะครับ
ถ้าน้ำบ่ท่วมบ่ต้องยกเลย
ถ้าน้ำบ่ท่วม ถ้าน้ำบ่ท่วมบ่ต้องยกเลย
อันนี้นี่ผิดพลาดน้ำยก
นี่ตัวที่มันยกโคกสูงแห้ง
ก็ต้องแก้ไข เอา
ต้องแก้ไขมันแก้ไขทีหลัง นี่ก็ถือว่างามเลยครับนี่กำลังยอดกำลังเดินเลยนี่ครับ ยอดกำลังเดินนี่ครับดินทราย ตัวนี้ดินทรายทุเรียนอำเภอเดชเลยนี่ครับบ้านไฮตาก คุ้มบ้านไร่แม่นบ่
นี่ล่ะค่ะทรายก็ทรายอีหลีพุ่นเด้นี่บ่แม่นว่า
นี่ครับ
นี่ค่ะทรายจังซี่เลย
นี่ครับทราย จังซี่ต้องใส่อินทรีย์สารปรับปรุงดินได้หลาย ซอย ให้ดินร่วนซุยซอยปรับสภาพดินนำทรายแบบขาวๆเลยเลยครับ นี่ ครับทุเรียน5 เดือน ถือว่าใหญ่ครับ
พุ่มนี่ล่ะเป็นตัวเอกหมู่นี่พอได้ส่งพุ่มนำเขาแหน่
นี่ต้นนี้งามกว่าหมู่ครับ <laughs> ต้นนี้งามกว่าหมู่ กำลังยอดกำลังเดินเลยนี่ครับ
ลมพัดติละใบมันละตีกันแตกเลยนะใบมัน ถ้าแม่นปลูกต่ำๆลมก็สิบ่พัดมันก็สิบ่เสียหายไปไหน
นี่
อันนี้ลมมากก็
5 เดือนนี่โอ้ถือว่าใหญ่นะครับ ถ้าได้8 เดือนนี่ กับปีหนึ่งนี่ คนละอย่างเลยแหละครับ ทุเรียนดินทราย เพิ่นยกโคกสุดเลยครับนี่เฮ็ดเป็นโคกสุดเลย
เขาปลูกกับเบี้ยน้อยๆ ไม่ใช่ปลูกเบี้ยน้อยนะ ปลูกได้ดีคือกัน
ทุเรียนนี่
เดือนเดียวเห็นตัวนี้
ทุเรียนนี่ ตัวใดเบี้ยน้อย
อยู่ทางผุน
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวทุเรียนเบี้ยน้อยตัวนี้เพิ่นซื้อมานี่ ก็แพงแนะนำให้
เบี้ยน้อยก็ปลูกได้ดีคือกัน
แนะนำอยากให้ซื้อเบี้ยทุเรียนมาปลูกบ่ต้องซื้อเบี้ยใหญ่ครับเอาน้อยๆก็ได้ครับ หากมันยังบ่คด
ตัวนี้มันได้ตัดหากนอกการเจริญเติบโตมันก็เลยสิ
ตัวนี้มัน
สาแน่ ติดยากว่าซั่นซะ
อ้าวแนะนำให้
ติดยาก
แนะนำเบี้ยทุเรียนเนี่ยซื้อแบบใด
เบี้ยทุเรียนนี่เอาเป็นต้นน้อยดีกว่าค่ะเพราะว่าระบบรากมันสิบ่ได้ถูกตัดบ่มีรากคดงอ มันสิปลูกแล้วมันสิติดไวกว่าการเจริญเติบโตก็สิดีกว่า
ตัวนี้เพิ่นเจอกับเพิ่นเอง
ค่ะก็เลย
แนะนำ
มีแปลงอยู่ทางผลที่เอาต้นน้อยมาปลูกบ่ได้ตัดรากเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ
ครับไปเบิ่ง ครับ ตัวนี้เพิ่นเจอกับเพิ่นเองเพิ่นได้ให้ปลูกเบี้ยต้นน้อยบ่ต้องเอาต้นใหญ่
มันสิอันนี้กว่า แล้วก็แนะนำว่าอย่ายกโพนแบบจั่งซี้ <laughs> เพราะว่าน้ำบ่ได้ท่วมมันเป็นดินทรายแล้ว
ครับ
ความชุ่มชื้นมันสิมีหลายอยู่แล้วอันนี้คือมันเฮ็ดผิดแล้วก็สิได้เสริมแก้ทีหลังค่ะแต่ว่า
เสริมแก่ทีหลัง ถ้าเราบ่ยกโพนเลยนี่เราบ่ได้มาแก้
แม่น
แม่น
คันแบบว่าไถแล้วปลูกเลยแฮ่งดีการเจริญเติบโตแฮ่งสิไปได้ดีกว่า
ครับ
มายกโพน
ยกโพนนี่มัน
มันเป็นการพลิกหน้าดินนะคะพลิกหน้าดินมากเกินไป
ถ้าบ่ยกโพนเลยมันดินมันหนาดินมันงามอยู่แล้ว นะครับทุเรียนดินทราย FC เพิ่นอยากเบิ่งทุเรียนดินทราย ถือว่างามครับนี่งาม ยอด
อันนี้มันกิ่งหางก็คือว่ามันได้มาตัวหนึ่งต้นหนึ่งอยู่
แม่น
ตัวนี้
กิ่งข้าง กิ่งข้างนี่ มันก็สิช้าแน่ปีแรก ปีที่สองบาดมันสิไปเพิ่มกิ่งอยู่เทิง สิออกกูทางคือกัน ตัวนั้น ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่นบ่ที่จริงบ่ต้องใส่อีกหลายเดือนอยู่ดอก พื้นยังเข้มข้นอยู่
ใส่หลายอันนี้ เราถ้าปลูกผู้ใดปลูกใหม่ๆนี่ควรสิเฮ็ดห่มคันบ่มีต้นกล้วยเฮ็ดสแลมเนาะดีกว่า
แม่น สแลมดีเลย
สแลมมันสิ อันนี้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดสแลม
ไปเริ่มจากพุ่นแล้วพุ่น ไปเบิ่งทาง
สแลมนี่ขาดบ่ได้เลยล่ะ
ต้นนั่นนี่ฉันบ่เอาบ่หรือเอาทั้งผลบ่
อันไหนก็ได้ ตัวนี้
ไปปลูกเสริมแล้วตัวนี้
นี่เพิ่นปลูกไม้พะยุงนำครับ
ปลูกใส่กันเลยสิ
เพิ่นสิขายหลายอย่างทุเรียนก็สิขายไม้พะยุงก็สิขาย
ต้นผสมต้น
โอ้ยอดเดินไว้ดีเนาะ
ก็เบียดเสียมาเหลืองๆที่แหลก
นี่บ่ที่ว่าต้นเหลือง
ค่ะ
เนี่ยมันสีก็แก้วอยู่สองเทื่อนี่วะ
นี่ล่ะ ที่ได้มาใหม่ๆเขาเจ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยมาเลยใบนี่เหลืองแบบจั่งซี้ล่ะแต่ว่ามาเอายอดใหม่นำเจ้าของ มาฮอดก็ใส่กอแก้วแล้วก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพข้างล่างอันนี้
มันกลับได้จาก ยอด ใบเหลืองๆมันเริ่มเขียวขึ้นเห็นบ่
เดือนเดียวค่ะแต่ว่าการแตกยอกระบบหา
ตัวนี้ปลูกเดือนเดียวบ่นี่
นี่เดือนเดียว
กสิ
ตัวนี้ซื้อมาต้นจักบาทนี่
ฉีดสองเทื่อ
ต้น100กว่าบาท
นี่
ร้อยกว่าบาทนี่
บ่จำเป็นต้องซื้อต้นแพงเด้อพี่น้อง
จังว่าอยากเปรียบเทียบเบิ่งว่าเห็นแต่เขาว่าซื้อต้นน้อยมันสิดีกว่า
นี่แม่นแถวนี่แม่นเบิดนะ
อันนั้นมันได้ตัดหากตัวนี้บ่ได้ตัดค่ะ
ตัวนี้บ่ได้ตัดปลูกเลยตัวนี้บ่ได้ตัดหากพร้อมยอดก็เดินดี
แม่น
เงินก็ประหยัดไปอีก จากที่ซื้อ300ก็สิได้2ต้น ถ้าต้นใหญ่เลยจะมาตัดหากบาดนี้การเจริญเติบโตมันช้าแฮง
นี่ล่ะค่ะ
นี่
ถ้ามันว่าสิเฮ็ดโคกให้มันดีก็เฮ็ดส่ำนี่ล่ะต่ำๆเพียงหน้าแข้งนี่พอดีบ่ต้องเฮ็ดสูงแรง
นี่ครับโคก
แล้วก็ตีวงกว้างๆเนาะเพื่อสิได้มีทรงพุ่มหม้องรดน้ำ
มีโคกตัวนี้พอดีครับบ่ใหญ่แฮง
ต่ำๆนี่ล่ะเห็นเรื่องแล้วเห็นระบบยอดมันก็เลยรู้แล้วว่าต้นน้อยนี่
ต่ำๆ
เจริญไวกว่าเบี้ยใหญ่อีหลี
แม่น กับสแลมนี่ก็มุ่งแบบนี้ครับ ถ้าเฮ็ดดีก็เอาสีเสา
อันนี้บ่มีใหม่
เอาสีเสาแล้วก็เอาสแลมสีดำครับสีดำสีกรองแสงได้ก็สีเขียว มันสิบ่ฟางตาแน่
อันนี้ซื้อมาแล้วนะก็เลยบ่ได้ซื้ออีก
ตัวนี้มันซื้อมาแล้วก็ใส่ นี่ตัวนี้พอรวบน้ำกับท่อ PE เป็นหมุนครับ ปีหน้าก็สิได้เพิ่มอีกเป็น2หัว นี่ยอดเดินดีแห้งครับปลูกเดือนหนึ่งบัด โอ้เดือนหนึ่งนี่ยอดตั้งเนี่ย นี่ตั้งไก่เฮ็ดแบบนี้นะครับ ตั้งมันเฮ็ดตัวนี้ตั้งบ่เฮ็ดสูงคือมุมพังผลมันสูงแห้ง เพิ่นแนะนำเฮ็ดตั้ง
จังว่าแก้ไขหั่นล่ะค่ะ
อ่า
เห็นว่าความผิดพลาดทั้งผลมันมีแล้วก็เลยมาแก้ไขกับเบี้ยน้อยบัดนี้ว่าเฮ็ดต่ำๆ
อืม ครับ
เฮ็ดกว้างๆให้มันมีหม้องรดน้ำหม้องใส่ปุ๋ย
อืม อืม
นี่ล่ะใส่นำกันนี่ล่ะกับต้นพะยุงนี่สูงแฮงเลยนี่ก็ได้
อ่า ไม้พะยูงก็สูงแฮง
อันนี้พะยุงก็5 เดือนพะยุงไหหลำ เห็นเขาเจ้าว่าปลูกเอาโฮมมันพอได้ปลูกอู
<laughs> มันก็สูงโพดขึ้นเลี้ยวๆบ่ให้เหมือนมีงาเลยเนาะ
ปลูกอูนอน
นี่ครับทุเรียนดินทรายครับ ปลูกได้เดือนหนึ่งต้นนี่นี่ครับ ได้เดือนหนึ่งมันก็มุ่งซะแล้ว
นี่เป็นเบี้ยที่เขาเจ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยไว้เด้นี่
แม่น
มันสิแข็งแรงกว่ากันตัวละต้นมันบ่อ้วหลัวทางพุ่นนั่นใส่ปุ๋ยไว้ผลความแตกต่างมันนี่
มันสิแข็งแรง อืม
เห็นบ่ว่ามันสีเหลืองเลยพอเฮามาลงดินมันเหลืองเลยบัดนี้
อืม เพราะว่า ทุเรียนนี่ ต้นน้อยๆนี่เขาบ่ให้ใส่ปุ๋ยอยู่แล้ว ถ้ามาปลูกก็ใส่เป็นอินทรีย์แทนกับอาหารเสริมทางใบ ใส่ปุ๋ยน่ะเหลืองเลยแม่นบ่น่ะ
แม่นค่ะ
เออตัวนั้นพอใส่ปุ๋ยแล้วมันอัวแหละมา
อันนี้ทุเรียนน้อยมีสองแถว
อืม
ซื้อแบบบ่ใส่ปุ๋ยมาเลย มันสีเหลืองแห้งแต่ว่าพอมันมาแตกยอดใหม่นำเฮามันงาม
เออ
บัดนี้ต้นนี้ซื้อมาจากใบเขียวๆงามๆใส่ปุ๋ยมาเลย
ครับ
แต่ว่ามาปลูกเหลืองมันกลับกันเลย
อืม
กลับกัน
กลับกันบ่แตกยอด
ยอดนี้เพราะว่ามันบ่ทันแก่นะแต่ว่าเรื่อง
อ่า
อันนี้มันกับเรื่องแตกไม่ให้หมดมันแตกแค่สองสามใบจุลุมันบ่ถอดยอดยาวคือต้นนั้นน่ะ
อืม คือระบบหากบ่ทันได้
แม่น
มันตอน
มันก็เลยกลายกลับเป็นเหลือง
นั้นมันอาจสิแพ้ปุ๋ยเนาะ
กินหลายๆบ่ได้ยังม่วนนี่บ่
เออสู้ขี้ร้ายบ่ได้เราว่า
แม่น
ขี้ร้ายแตกยอดดีแฮง อืม
หูแนวนี่หันบ่เอาตัวบ่ใส่ปุ๋ยมาเลยเบิดนี่ก็คือสิดีล่ะ
เอามันเปิด
อยากเปรียบเทียบหลายอย่างหลายแห่งได้เรียนรู้แห่งได้เรียนหลายยังวะ
เออ คือฟังแต่ว่าชื่อทุเรียน
บางแน่ติล่ะต้นนี้
ครับ
เขาเจ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยมาเลย มาแตกยอดน้ำเฮาแบบงามแบบใหญ่ติล่ะ
นี่ อืม แบบงามเลยนี่ ตัวนี้ได้เดือนหนึ่งว่าติปลูกได้เดือนหนึ่งนี่ทุเรียนต้น100กว่าบาทนี่ครับดินทราย
เดือนหนึ่ง
อืม
ระบบอันนี้นี่คันบ่ได้กอแก้วก็บ่จั่งซี้เดะนี่อันนี้
อืม
ฉีดฮอร์โมนทางใบกอแก้วอาทิตย์ละเทื่อ
อืม อืม
แต่ว่าปุ๋ยชีวภาพเราก็ใส่เทื่อเดียว
เออ
มันสิเน้นทางใบก่อนตอนมัน
เรียนทางใบก่อนเพราะว่าหากเพิ่นยังบ่ทันพร้อม เพิ่นเน้นทางใบนี่ครับ เออ
บ่ต้องลำไรมันแห้งนำนะ
บ่ต้องไปลำไรมันบ่ต้องไป
แฮ่งไปดูแลคักไปใส่ใจหลายเพิ่นแฮ่งขี้ร้ายลงบาดเทื่อต้นน้อยนี่บ่ได้เบิ่งเลยปลูกถิ่มๆทมๆแหน่แต่ว่าเรื่องระบบน้ำนี่ขาดบ่ได้
อย่า ทุเรียนนี่ ครับทุเรียนนี่เขาเอิ้นมักกดดันตัว
แม่ตัวผมทำไมให้กูเป็นตางามบ่แม่นเนาะ
เออ
นี่มึงติละเอามานี่เหลืองๆนี่บ่เทื่อมาถอดยอดแล้วโอ๊ย
อืม อืม
ดินทรายบอกแน่
ดินทรายดินทรายเด้อค่ะนี่คำว่าขอบอกว่าดินทราย
นี่ครับจากเบิ่งซ้ายซ้ายคักล่ะ
ทรายขาวอกโลกเลยล่ะ
นี่ครับ นี่ทุเรียนเพิ่นปลูกเดือนหนึ่งนี่ครับกิ่ง ให้เน้นเสียบสูงครับตัวนี้ก็ได้มาตรฐานอยู่ครับ นี่บริเวณเสียบ ถ้าได้เสียบสูงแบบนี้ดีครับเรียกกิ่งพันธุ์
คันเอามาแค่6ต้นนึงติตัวนี้ ส่วนนั้นเอาแต่โตเขาเจ้าใส่ปุ๋ยไว้
<laughs>
แปลว่าร้านขายเพิ่นใส่ปุ๋ยไว้ใบมันก็สีอัวสีเขียวสีงามอ่อนซ้อนมันเนี่ย ก็เลยเอาตัวนั้นหลายคันเอาตัวบ่ใส่ปุ๋ยหน่อย พอมาแตกใบนี่เนี่ย
เอาง่ายอย่าหลงความงามหลายแม่นบ่
นี่โตเขาเจ้าใส่ปุ๋ยไว้เนี่ย กาตัวนี้เป็นใบตันตอนเอามาหั่นตันเลยยังว่ามันถอดยอดแค่เนี้ยอยู่ตัวนี้
งั้น
แต่ว่าตัวที่เป็นใบอ่อนมานำเขาเจ้าหั่นติมันบ่อยากถอดดีมันเหลือง
มันถอดมันต้องใส่เวลาสักพักหนึ่ง
ค่ะต้องใส่ มันสากว่ากัน
มันสาวกันมันจังสิถอด
อันนี้เพิ่นใส่ปุ๋ยมามันก็ใหญ่เขียวงามอยู่แต่ว่ามันก็แตกถือว่าโอเคอยู่
นี่มันก็สิเริ่มถอดยอดแล้ว
โอเคอยู่ตัวนี้
นี่นะซื้อทุเรียนครับบ่ต้องไปซื้อใหญ่บ่ต้องไปซื้อแพง เอากิ่งซ้ำนี่นะครับพอดี อย่าไปว่าซื้อต้น300 500มาปลูกแล้วสิได้กินไวกว่าต้นละ100กว่าบาทบ่แม่น
ต้นนี้แห้งเฮ็ดโคนกว้างแห้งเห็นบ่
ครับ นี่ต้นนี้โพดกว้างนี่
มันนี่เหมาะสมเลยสำหรับที่จะให้มันใหญ่ไปข้างหน้ามันจังบ่ได้เสริมหลาย
ต่อนี่ ถือว่าโพ่นมันพอดีครับตัวนี้ ทางผลมันจาก โพ่นมันนั่นสูงแห้งครับ
ทั้งผลสูงแห้ง สูงแล้วก็สั้น
สูงแล้วก็สั้นระบบหากมันปีที่สอง
สิได้เมื่อยอีกนะสิได้เมื่อยปั่นเอากระจกปั่นโพ่นอีก
ปั้นโพด นี่สองแถวนี่พอดีเลยครับโพดนี่ พอดีเลยเสริมกับบ่ได้
ตอนนี้ถือว่าระบบหักโอเคอยู่
เสริมกับบ่ได้เสริมหลายครับ ครับ คลิปนี้มาถ่ายให้เบิ่งสั้นๆครับการปลูกทุเรียนดินทรายนี่ครับ แนะนำให้แน่ก่อนที่จบคลิป ปลูกทุเรียนดินทรายแนะนำเกี่ยวกับกิ่งพันธุ์นำ
ทุเรียนดินทรายนี่บ่มีหยังหลายดอกค่ะก็ปลูกปกติคือกันกับดินแดนหยังเขาเจ้านั่นล่ะเพียงแต่ว่า ให้เลือกใบตันเด้อค่ะเวลาไปซื้อน่ะอย่าเอาถอดยอดอ่อนงามปานใดก็อย่าเอา <laughs> เพราะว่านี่
อย่าหลงความงาม
เจอมาแล้ว ไปเอาตัวใส่ปุ๋ยมาอ่อนๆแต่ว่าพอมาลงกับเราแล้วรากมันสิเดินช้าแรงมันบ่คือจั่งกับต้นแบบขี้ร้ายขี้ร้าย แฮ่งบ่ใส่ปุ๋ยแฮ่งดีมันสิแข็งแรงมันบ่อัว
ครับ
พอมาปลูกแล้วมันสิติดง่ายแล้วก็เรื่องระบบน้ำก็คือ แล้วแต่ดินนะคะว่าแต่ละหม้องเพิ่นเป็นจั่งใดคันหม้องใดดินเพิ่นเก็บน้ำดีก็บ่ต้องรดบ่อยหม้องใดคือเป็นดินทรายจั่งซี้นี่ สองมื้อรดเทื่อหนึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดมื้อที่สองมันยังชุ่มดีอยู่เราก็เปลี่ยนเป็นสามก็ได้ก็เบิ่งเอาแต่ว่าอย่าอาจสิรดดูตั้งแต่มื้อปลูกใหม่ใหม่ ปลูกใหม่ใหม่นี่มื้อหนึ่งสองมื้อรดอยู่แต่ว่าพอเริ่มเข้าอาทิตย์หนึ่งแล้วบัดก็เบิ่งเอานะคะเพราะว่ามันก็
มันติดเนาะ
มักชื้นอยู่บ่มักแฉะในที่นี้ก็คือเบิ่งเอาดินค่ะดินเรามัน มันมีความซุ่มเอามือจับเบิ่งมันยังซุ่มมันหยังก็บ่ต้องไปหดเพราะว่าหดหลายก็บ่เจริญคือเห็นบ่ต้นใหญ่
ครับมันโพดน้ำ
ปลูกแรกๆนี่บ่ฮู้
หดคู่มื้อ
เดือนแรกนี่ว่ามันหดทุกมื้อเลย มันก็เลยใหญ่ช้าแหน่ <laughs> พอมารู้หลักการนำเพิ่นแล้วจึงรู้ว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพดินนะคะ
อ่า ครับ
ก็เบิ่งเอาเนาะแล้วแต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดก็
อ่า
แนะนำเป็นต้นน้อยล่ะค่ะมันจั่งบ่เปลืองไปบ่ต้องไปลงทุนสูงแล้วก็
ครับ
พยายามปลูกต้นกล้วย
อ่า
หรืออิหยังเสริมเพื่อเป็นร่มบังเงา
นี่ต้นกล้วยต้นกล้วยเสริมครับซอย
มันสิเฮ็ดให้มันใหญ่ใหญ่ไวหั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับนี่เรียนดินทรายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทุเรียนดินทรายครับ แล้วมาถ่ายเบิงครับ ส่วนมากเพิ่นอยากเบิงทุเรียนดินทราย ดินทรายว่าปลูกได้บ่ปลูกได้ครับทรายขาวๆนี่นะครับ ครับ ฝากติดตามนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ สวัสดีครับ